สวัสดีครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์นะครับวันนี้ก็อยู่จากกับน้องกรณ์นะครับและก็มีทีมงานมาจากอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ
สวัสดีครับ
มาถามปัญหาเรื่องครับ ทุเรียน เป็นเต่าเผาจะเป็นน้องกรณ์ที่คำถามวันนี้เป็นเต่าเผานะครับเป็นเต่าเผาเป็นแกนดำข้างในนะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ครับน้องกรณ์อยากทราบว่า เราจะแก้ปัญหาอย่างไรใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ทางใต้เราเจอปัญหาทุเรียนเป็นเต่าเผาเยอะเป็นส่วนใหญ่ครับทีนี้
ครับ
ผมก็อยากพาทีมงานมาศึกษามาทราบว่าเราจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงไม่ให้เกิดปัญหานี้ขึ้นครับ
อ๋อนี่ครับขอบคุณครับที่ทีมงานและทางพี่น้องชาวภาคใต้ทางจังหวัดสงขลาอำเภอสะเดานะครับมาเยี่ยมเยียนและมาหาความรู้อันนี้ครับ ครับวิธีครับมีวิธีง่ายๆนะครับ สาเหตุที่ทุเรียนเป็นเต่าเผาเพราะเกิดจากสาเหตุที่ทุเรียนพอลูกเท่าไข่ไก่เท่าแก้วนะครับจะออกยอดพอออกยอดเนี่ยเนื้อนะครับ จะไม่ได้รับสารอาหารเพราะพอออกยอดรับสารอาหารทุกตัว ใบอ่อนครับจะต้องเอาไปเลี้ยงใบอ่อนก่อนพอใบอ่อน ไปกินอาหารรับสารอาหารอยู่นะครับ ลูกเนี่ย ที่กำลังจะสร้างเนื้อสร้างเม็ดอยู่นะครับไม่ได้รับสารอาหารเลยทำให้ตรงนั้นแหละครับตรงที่เนื้อหรือที่เม็ดเป็นจุดครับเป็นแกนดำนี่คือสาเหตุที่ไม่ได้รับสารอาหาร เมื่อพอลูก ไม่ได้รับสารอาหารก็เป็นอย่างนี้นะครับอย่างที่พูดไปแล้วว่ามันเป็นเต่าเผาเป็นแกนดำข้างในนะครับ เมื่อใบแก่ ก็จะส่งอาหารมาให้ลูกนะครับเพราะใบต้องกินก่อนพอส่งอาหารมาให้ลูกตอนนั้นนะครับมันล่วงเลยเวลามาแล้วนะครับทำให้เป็นแกนดำครับจุด แกนดำเต่าเผาน้องก็นี่ครับที่ครับ
นะครับ
นี่แบบนี้นะครับแบบนี้นะคือเป็นแกนดำเป็นเต่าเผาครับตอนนี้เราจะมาแก้ปัญหากันนะครับ การแก้ปัญหาไม่ให้ทุเรียนเป็นเต่าเผา หรือทุเรียน แกนดำเป็นแกนดำข้างในอย่างที่น้องกรณ์โชว์ภาพนะครับว่า เรามีวิธีแก้ปัญหาคือทำทุเรียนให้ออกดอกและออกยอดพร้อมกันนะครับ นี่คือสาเหตุแก้ง่ายนิดเดียวนะครับทดสอบได้นะครับ เพราะ ทำทุเรียนให้ออกดอกและออกยอด พอทุเรียนออกดอกแล้วออกยอดครับช่วงจังหวะที่ก่อนที่ดอกจะบานนะครับ ก่อนที่ดอกจะใบนะครับต้องออกยอดมาแล้วมันจะเริ่มแก่พอดี พอใบเริ่มแก่นะครับแก่หมดดอกบานนะครับพอดอกบานก็ไม่มีปัญหาเรื่องลูกหลุดร่วง
อาหารไม่เพียงพอ
หรือ เป็นเต่าเผานะครับ อันนี้ท้าพิสูจน์ได้นะครับทำที่ทุเรียนเต่าเผาเพราะทุเรียนเป็นเต่าเผาช่วงที่ผมอธิบายไปแล้วว่าเมื่อกี้พอลูกเท่าไข่ไก่ลูกเท่าแก้วมันจะออกยอดมานี่คือสาเหตุเท่านั้นเองเราแก้ด้วยการทำให้ทุเรียนออกดอกและออกยอดพร้อมกันครับทุนนี้ผมทำมานานนะครับทำให้ออกดอกออกยอดตั้งแต่ปี 2541 ครั้งแรกในชีวิตที่ทำทุเรียนให้ออกดอกและออกยอดนะครับนี่คือการแก้ปัญหาเดี๋ยวเราจะมาผ่าลูก ดูนะครับว่าลูกไหนที่เป็นเต่าเผาทุเรียนที่ตั้งกองอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ ครับมีหลายลูกครับอันนี้ก็นี่อันนี้ก็สวนสมพรจากบางสะพานอันนี้ก็ของพี่มิตรจากสุราษฎร์ลูกนี้ของน้องกรเองนะน้องกรเองมาจากสงขลานะครับมาโอชีอันนี้ก็โอชีนะครับโอชี
ฉี่โอฉี่
อันนี้ก็ก้านยาวอันนี้ก้านยาวของน้อง ลืมชื่อละ <laughs> ก็ส่งมากันทั่วประเทศนะครับส่งมาให้ชิมส่งมาให้ทานนะครับทั่วประเทศนะครับ
พี่น้องอำเภอสะเดาครับ
นี่ ครับอำเภอสะเดานะครับวันนี้ที่มา ขอความรู้มาให้ มาเรียนรู้แล้วกันอย่ามาขอความรู้มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับกันนะครับ นี่คนสวยนะครับสะเดา <laughs> ครับเดี๋ยวเราจะมาผ่าครับเราผ่ากันทั้งหมดนะครับผ่ากันทั้ง
5 ลูก
5ลูกในว่าลูกไหน เป็นเต่าเผา จากที่ผมได้ดูแล้วจะมีลูกนี้อยู่นะครับที่เป็นเต่าเผา ลูกนี้นะครับ
เรา
ถ้าไม่เจอต้องหาใหม่ <laughs> ครับ
ต้องหาใหม่
ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเรามาผ่านะครับผมอธิบายไปแล้วนะครับว่า
เราจะสังเกตยังไงครับท่านผู้ใหญ่
เป็นเต่าเผา เราสังเกตด้วยลักษณะหนามนะครับดูลักษณะหนามลักษณะที่ก้นนะครับแล้วก็ลูกด้วยนะครับลูกด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็อย่าเชื่อผมมากก่อนนะครับว่าเดี๋ยวต้องผ่าดูก่อนว่าเป็นเต่าเผาจริงหรือไม่นะครับ
ครับ เพราะมันมองไม่เห็นเนาะ
เพราะมันมองไม่เห็นข้างในครับต้องใช้ประสบการณ์ก็ผมอยู่กับทุเรียนมาตั้งแต่ปี
ใช่
2519 นะครับ
ครับ
ก็
อ่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ใหญ่บอกให้ดูให้ผ่าให้ดูเลยนะครับ
มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เดี๋ยวเรามาผ่า มาผ่าให้ดูนะครับ ผ่าลูกบางสะพานด้วยนะครับครับผม
ครับ
นี่คือการแก้ปัญหานะครับทำให้ออกดอกและออกยอดครับ ครับจะผ่าลูกอันนี้มาจากอำเภอสะเดาสงขลาก่อนนะครับ ลูกนี้
ต้องบังดาวอะไรก่อนน้อยนะ
ครับ
เนาะ ไอ้ที่ต้นนั้นน่ะ
ใกล้เมียแล้วน้ำบันบอกเลย ใกล้เมียต้องเมียเลย
มีคมมาก
แล้วผ่าแบบ โชว์เนื้อก่อน
โอ้โห
เนื้อเหลืองจริง
เนื้อเหลืองครับนี่ทุเรียน นี่โอชีนะครับโอชี นะครับ
นี่ใช้345ตลอด
เนื้อสวยครับ
ใช้345ตัวเดียว
เนื้อสวย
นี่ตัดนี่หล่นนี่จะได้ของพี่ได้แล้วล่ะ
นะครับ
อันนี้ตัด
เนื้อสวยโอชี
อันนี้ตัด
อันนี้มาจาก สุราษฎร์ธานีบ้านนาเดิมนะครับบ้านนาเดิมครับ
บ้านนาเดิม
ทองย้อยนะครับทองย้อยคือคำว่าทองย้อยเนี่ยตรงนี้ตรงก้นมันนะครับมันจะย้อยอย่างนี้นะ มันจะมีย้อยอยู่
อืมอ๋อนี่พันธุ์ทองย้อยใช่ไหมครับ
ทองย้อยครับทองย้อยฉัด
ได้กินหลากหลายเลย
วันนี้ได้กินหลากหลายบางบอก
ต้องย่อยไม่ใจม่อนต้องที่
ใช่ไกลๆนี่ตรงย่อย
แล้วว่าม่อนต้องอย่างนี้
ผมไม่เคยได้ยินเลยเนี่ยทองย้อย
มีครับทองย้อย
มาเรายังต้องยิบต้องยอด
อ๋อทองหยิบก็มีครับนกหยิบ
นกหยิบนกกระจิบ
นกหยิบ
โอ้เหลืองอะไร
เนื้อเหลืองครับอันนี้จากของพี่มิตรนะครับของพี่มิตร
หายไปไหนว่าไม่ได้ใช้เก่าเพชร
จากอันนี้จากสุราษฎร์ธานีนะครับ
เราแน่ๆก็มานี่แหละก็ เดี๋ยวก็ตัดเสื้อให้ก็แต้มมิดก็เล่นก็เล่นกันแต่เดี๋ยวคุยก็แต้มมา
อันนี้ก็
มีจากไหนครับ
บางสะพานประจวบคีรีขันธ์ครับทุเรียนยอดสมพรนะครับยอดสมพร
ประจวบนี่ไม่น่าเชื่อว่ามีทุเรียนด้วย
ครับมีครับ
ชุมพรนะครับ ชื่อพันธุ์
ครับชื่อพันธุ์ยอดสมพรครับอันนี้เขาบอกว่ามันเกิดจากการ กินชะนีนะครับชะนี แล้ว เอาเม็ดมาปลูกพอปลูกแล้ว เนื้อกลับดีนะครับก็เลยตั้งชื่อเป็นยอดสมพรนะครับ
เหลืองว่าเมื่อกี้อีก
เนื้อเหลืองเข้มครับสวยครับเนี่ยยอดสมพรนะครับ ครับ
เยอะ
ตั้งตอนนี้ก้านยาวครับมาดูก้านยาว
ก้านยาวจากไหนครับ
ก้านยาวที่ชุมพรครับ
อ๋อ
ไม่เป็น
พอเริ่มสุกพอดี2 วัน ครับไม่สุกก็
ไปเลย
ฝืนเอานะครับ
น่าจะกรอบ
น่าจะกรอบนอกนุ่มในเราเอาดูเอาปูใหญ่กัน
กินเลย เอาหมดเลย
เราปูใหญ่กันเลยครับ
อันนี้เลย
คือทุเรียนพอมีแผลแล้วครับมันจะสุกเร็วนะครับ
โอ้ย
ก้านยาวครับนี่ก้านยาวของน้องเกนะครับของน้องเกนี่ก้านยาว
ก้านยาวชุมพร
ชุมพรนะครับ
กินเลย ชิมเลย
ชิมได้ครับชิมได้
ถ้าจะกินทุเรียนต้องกินหนังดำก่อนไม่รสชาติเสียหมด
นะครับเนื้อสวยมากครับ
ลูกไหนแล้วที่ผู้ใหญ่บอกว่าจะเป็น
ลูกนี้ผมคาดการว่า เป็นเต่าเผานะอย่าเชื่อผมมากนะครับ เพราะ คนที่เก่งคือคนนี้นะ มีดครับผมนี่ไม่เก่งหรอกนะครับ
ลูกนี้คาดการว่าเป็นเตาเผา
ลูกนี้คาดการว่าเป็นเต่าเผา นะครับ เป็นที่ อย่างที่น้องกรถามนะครับว่าจะ
ผมว่าถ้าไม่เป็นก็มีอย่างคือเปลือกหนาลงไม่ถึง
ครับอย่างที่น้องกรถามนะครับ
นี่หลุดยังเลยน้อยนี่
ครับต้องลุ้นลูกนี้นะครับ นี่ก็ฉี่นะครับ เป็นจริงๆนะครับเป็นจริงๆนะครับเป็นเตาเผา
จริง
นะครับ
ยอมรับเลย
นี่ครับ
ยอดทุเรียน
อาจารย์
เอาได้ครับเอาเดี๋ยวแหวกหน่อยแหวกหน่อยครับนี่ที่เป็นเตาเผานะครับ นะครับเป็นเตาเผาแตกยอดอ่อนแตก
ข้อสังเกตทำไงครับผู้ใหญ่เบื้องต้นนะครับ
ผมพูด ยังไงมันใช้หลายอย่างประสบการณ์
อ๋อมันดูยาก
ครับ
สาวหรือว่าทุเรียน
อันนี้มันเป็นได้ทั้งทุเรียนแก่และทุเรียนต้นสาวเป็นทั้งนั้นถ้าแต่ยอดอ่อนนะครับเดี๋ยวผ่าดูอื่น
แต่สมมติว่าต้นที่มันสะสมอาหารเพียงพอนี่มันจะเป็นไหม
เป็นทั้งนั้นครับถ้าแตกยอดอ่อนครับไม่เลือกนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นบางภูนะครับอาจจะเป็นบางภู
มันน้ำดำเพราะมันหยด
อ๋อถ้างี้ถ้ามันแตกยอดอ่อนแล้วเป็นถ้างี้ต้องใช้เทคนิคผู้ใหญ่ที่ดึงยอดพร้อมดอกก็หายดิ
ต้องทำให้ออกดอกและออกยอดพร้อมกันมันจะแก้ปัญหานี้ได้ 100%
นั่นคือสาเหตุของแต่เลย
อันนี้ก็ยังมีนะเป็นเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นเต่าเผาดำเป็นแกนดำนะครับ นี่คือสาเหตุที่ทุเรียนออกดอกและออกยอดพร้อมกันนะครับโทษที่ออก ต้องแก้ปัญหาด้วยการทำให้ทุเรียนออกดอกและออกยอดพร้อมกันถึงจะแก้ปัญหาได้ ถ้าพอเวลาลูกเท่าไข่ไก่ครับยอดมาถ้าเท่าแก้วยอดมา เนื้อเป็นอย่างนี้ครับยกเว้นหมอนทองที่ไม่เป็นนะครับพันธุ์อื่นๆไม่ว่าก้านยาวชะนีกระดุมหรือว่าพันธุ์อะไรเป็นทั้งหมด
อ๋อแต่หมอนทองไม่เป็น
หมอนทองอย่างเดียวไม่เป็นนี่คือข้อดีของหมอนทองนะครับ
เหมือนกับไอ้นู่นเลยพี่ทรายจำนำมันเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนกันเลย
ดูครับ
อาจารย์
ครับ
แล้วที่บ้านผมมีอยู่สวนหนึ่งที่ พอสุกแล้วอ่ะมันจะเป็นเนื้อมันจะเป็นแข็งไปเลยเหมือนกับ
เป็นแกนแข็ง
ใช่ใช่เนื้อจะแข็งไปเลย
เนื้อจะแข็ง
ไม่ใช่เป็นข้าวเย็น
ก็เกิดมาจากสาเหตุนี้ด้วยนะครับเกิดมาจากสาเหตุอันนี้ด้วยนะครับ ครับนี่คือ เนื้อแกนแข็ง
มันกินได้ไหมนะ
ก็กินได้แต่ตรงนี้มันแข็งมันไม่อร่อยตรงนี้มันแข็งนะไม่รู้
ครับ แล้วมันเป็นทุกภูเลย
เอาน้องกรชิมดูดิเอาน้องกรชิมดู
ดูหน่อยว่ามันจะเหมือนที่น้ำดำปกติไหมนะ
เดี๋ยวดูภูอื่นบ้างเดี๋ยว
ได้ดูว่ามันเป็นทุกภูไหมถ้ามันซึมไปแล้วอ่ะ
ยก
เรียนบ้านจะเป็นหมากบ้าน
อันนี้ไม่เป็นนะอันนี้เป็นนี่คือสาเหตุนะครับ นะ ไม่ใช่คือลักษณะคือเราดูลักษณะของทุเรียนนะครับอันนี้คือ
แต่น้ำดำ
จะเป็นไส้สนิม
เป็นแบบนี้ทุกลูกนะ
ใช่ครับคือสาเหตุ
น้ำดำไส้จะสนิม
เป็นสนิมครับเป็นสนิม
เป็นเอกลักษณ์ของเขาไปแล้ว
เอกลักษณ์ของเขาใช่ครับเขาจะเป็นแบบนี้
ตอนแรกปอกลูกๆแรกๆกันนึกว่าแบบธาตุอาหารไม่เพียงพอแต่ว่าเรา
มันไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้เลย
ถึงหมดเลย
99%ลูกครับ
เป็นเกือบทุกลูกเลยครับ <laughs> ทุกลูกเลยแต่ไม่ใช่เกือบ
ครับ ครับนี่คือ เพื่อนสมาชิกนะครับมายืนยันนะครับว่า จริงๆครับ มันเป็นเต่าเผามันเป็นแกนแกนดำนะครับทุเรียนแตกยอดอ่อนนะครับทุเรียนแตกยอดอ่อนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
สังเกตตรงไหนพี่พันสังเกตตรงไหน
คือ
มันสังเกต
มันยากครับมันยากมากนะ
นี่เหมือนกับผู้ใหญ่เอ็กซเรย์เลยนะ
<laughs>
อันนี้ ครับ
มันน่าจะดูหลายอย่าง
จะดู
ทำไมถ้าไม่รู้จักกันมานานนี่คิดว่าแกเอาไปเอ็กซเรย์มาบอก
ครับ อันนี้เดี๋ยวถ่ายรูป
อันนี้ก็ชิมแล้ว
เดี๋ยวพาดูของน้องกรของน้องกร แป๊บหนึ่ง นะครับ ดูด้วยว่าตรงนี้มันจะเป็นแกนดำนะครับที่ทุเรียนแตกยอดอ่อนนะครับเอาดู ตรงนี้นะครับที่เนื้อนะครับที่เนื้อจะแข็งเอายกมา เนื้อนี่จะแข็งเลยนะครับ ดูที่เนื้อ มันจะแข็งนะครับเป็นแกนแข็งนะครับ นี่คือทุเรียนแตกยอดอ่อน นะครับ แต่เราแก้ปัญหาด้วยการให้ทุเรียนออกดอกและออกยอดนะแก้ได้ครับเห็นไหม แข็ง นี่แข็งเป็นแกนดำ บางทีก็เป็นแกนขาวๆดำขาวๆมันจะแข็งอยู่ตรงนี้แข็งเลยนะครับตรงนี้แข็งเลยเนี่ย กดไม่ลงนะ นี่คือทุเรียนแตกยอดอ่อนนะครับ เราแก้ปัญหาด้วยการให้ทุเรียนออกดอกและออกยอดพร้อมกันนะครับ แต่แก้ปัญหานี้ได้โดย 100% ครับผม ดำหมดนะครับ
อันนี้ก็เป็นทุเรียนที่แตกยอดอ่อนนะครับแตกยอดอ่อนที่อายุประมาณสัก 70-80 วันนะครับ 70-80 วันหรือว่าต่ำกว่านั้นหรือว่าเกินกว่านั้นมันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ พอแตกยอดอ่อนอาหารจะต้องไปเลี้ยงลูกนะครับ อาหารที่จะมาเลี้ยงลูกอ่ะ มันไม่มาไปเลี้ยงใบก่อนนะครับไปเลี้ยงใบเพราะใบแก่ถึงจะส่งมาลูกแต่มันไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่า พอใบแก่นะครับใบแก่กว่าจะส่งมาทางนี้นะครับ ทางนี้ก็ขาดธาตุอาหารแล้วนะครับ ในกรณีที่ทุเรียนแตกยอดอ่อนนะครับ ช่วงแต่ 60 วันถึง 80 วันนะครับช่วงนั้นนะครับ ถ้าทุเรียนแตกยอดอ่อนมันจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นให้เห็นแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าสายพันธุ์ไหนนะครับไม่ว่าสายพันธุ์ไหนนะครับจะเป็นแกนแข็งนะครับดำเป็นเต่าเผาเรียกว่าเต่าเผาครับนะครับแข็งเลย ดูว่าปกติแต่พอบีบแล้วมันแข็งครับบีบไม่ลงเนี่ยแข็งอันนี้ก็แข็งอันนี้ก็แข็งอันนี้ก็แข็งนะครับ คือทุเรียนที่แตกยอดอ่อนต้องแก้ไขปัญหาด้วยการให้ทุเรียนออกดอกและออกยอดพร้อมกันนะครับ
เห็นนะครับว่าเรามาสรุปนะครับว่าเป็นความจริงหรือไม่ครับจากที่ผมทายไว้ว่าลูกนี้จะเป็น เตาเผาครับเป็นแกนดำมารับทานไม่ได้นะครับ
เตาเผา
วันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณครับน้องกรณ์และ ครับทั้งทีมงานมาจากจังหวัดสงขลาครับ
ครับผม
หายสงสัยนะครับ
หายสงสัยเลยครับ
หายสงสัยนะครับว่าเราทำให้ออกดอก
กระจ่างชัดเจนแจ่มแจ้งเลยครับ
ให้ออกยอดพร้อมกันนะครับปัญหานี้จะไม่เกิดรับประกันนะครับแต่ว่าถ้า
ครับ
ทำแล้วไม่ทุเรียนไม่ออกดอกไม่ออกยอด จะต้องเกิดปัญหาอย่างนี้นะครับเป็นเต่าเผาเป็นแกนดำนะครับรับประทานไม่ได้
ดีครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์มากนะครับที่มาให้คำตอบที่พวกเราสงสัยกันนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับอุตส่าห์เดินทางมาจากจังหวัดสงขลานะครับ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 ขอบคุณครับ